สวัสดีครับ เพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้เป็นการซ้อมรบทางทหารของ เรียกว่า Malabar2020 นะครับที่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น อินเดียและออสเตรเลียเข้าร่วม ในการซ้อมรบในครั้งนี้นะครับ ก็ เราก็อยากจะบอกว่า ปัจจุบันภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะแยะ ก็ยังจะมีการจะซ้อมรบหรือรบกันอยู่ ใน รูปแบบนี้ คุณคิดหรือว่า จริงๆควรที่จะนะฮะ เอากำลังพลหรืออะไรก็แล้วแต่ไปปลูกผัก ปลูกอาหารการกินในประเทศตัวเองจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดภัยธรรมชาติที่อย่างที่เราเห็น ก็แสดงบ่งบอกถึงว่า อาหารต่อไปจะ เหลือน้อยลง นะครับ ก็จะอดอยากกัน การสู้รบกันไม่ได้เป็นหนทางที่ดีเลย นะครับ นี่คือการกดดันของแต่ละฝ่าย นะครับ ก็รับชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันดู อย่างที่ผู้นำเสนอได้ ออกมาให้ท่านได้ชมต่อเนื่องกันในเรื่องของภัยธรรมชาติ นะ ในส่วนของทางช่อง ต่อไปก็คิดว่าคงจะ ปิด เรื่องโฆษณาให้ท่านดูได้ตามปกติเลยจะไม่มีการโฆษณา เพราะว่า ถึงจะทำออกไปก็ไม่มีรายได้อยู่ดีนะครับ ก็อาจจะเป็นการสนับสนุนช่องมาอีกรูปแบบหนึ่ง ของเพื่อนสมาชิกต่างๆนะครับ แล้วแต่ นะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชม